ไปดูการแข่งขันกีฬาที่ทุ่มเทกันหนักมากค่ะ มาค่ะ ออกกำลังกาย up and down พร้อมดูกีฬาสีของน้องๆ หนูๆ โรงเรียนวิชากร ขบวนพาเหรดก็หรูหราอลังการนะคะ ส่วนกีฬาฮาฮาต้องเก้าอี้ดนตรี เด็กๆว่าทุ่มเทแล้ว แต่ผู้ปกครองทุ่มเทกว่าดูค่ะ โอ้โห ใส่สุดล้มกลิ้งกันไปเลย โอ้ยอะไรหายากแล้วนะคะ รุ่นนี้เบาได้เบาค่ะ ส่วนการประกวดกองเชียร์ก็เต็มที่กันทุกสี กรรมการมีหนักใจแน่ ๆ แต่ที่เต้นอยู่บนเวที ไม่มีรางวัลให้นะคะ สุดท้ายถึงเวลาประกาศรางวัลน้องเชียร์ลีดเดอร์สีเหลืองค่ะ ตีลังกามารับเลยจ้า
ตีลังกามาตีมาตีลังกามาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งตีมาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งตีมา พอแล้วกีฬารวม เดี๋ยวคุณต้องขอพักแป๊บนึง
ดูทรงแล้วหนูได้ตีลังกากลับบ้านแน่นอนค่ะ แล้วพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ